ลูกจะหนึ่งขวบแล้วแต่น้องแพ้นมวัวต้องเปลี่ยนเป็นนมกล่องอะไรคะ อันดับแรกถ้าสมมติว่าลูกมีโรคประจำตัวแบบนี้ให้คุณแม่ค่ะปรึกษาหารือกับคุณหมอที่รักษาลูกตัวเองก่อน เพื่อให้เป็นแนวทางเดียวกัน เพราะว่าจะต้องบอกเลยว่าเด็กที่แพ้นมวัว เมื่อเขาโตขึ้นบางคนปีหนึ่งเขาก็ไม่แพ้แล้วนะเขาก็สามารถที่จะกินนม everything ได้หมดเลย แต่บางคนก็ยังไม่ได้หาย บางคนก็คือยังคงต้องมีการติดตามต่อ สองถึงสาม ปีถึงจะดีขึ้นแล้วก็หาย การแพ้นมวัวเนี่ยค่ะคือสามารถที่จะโตขึ้นก็หายได้ แต่บางคนก็อาจจะแบบเป็นได้เรื้อรังถ้าเขาเป็นมากนะคะเนาะเพราะฉะนั้นอันดับแรก the first แรกคือไปคุยกับคุณหมอที่รักษาน้องก่อนว่าหมอและณตอนนี้ค่ะ คือลูกโอเคแล้วยัง ถ้าสมมติว่าหมอแบบให้ผ่านโอเคและเขาก็จะเป็นคนแนะนำออกมาจากปากเขาเอง แต่ถ้าสมมุติว่าเราอะค่ะต้องมาลุ้นเองเนี่ยค่ะ อันดับแรกคือมันก็จะตอบยากเนาะว่าแบบอืมจะแพ้ไม่แพ้ แต่ถ้าแบบเออยังยังกังวลอยู่ว่าแบบเออกลัวว่าลูกจะแพ้นะคะเนาะก็อาจจะต้องดู และทีนี้สิ่งที่ต้องมาดูก็คือว่าแพ้นมวัว แพ้นมถั่วด้วยหรือเปล่าขอบคุณค่ะ เพราะว่าเด็กบางคนอ่ะแพ้ข้าม ข้ามสายวัวก็แพ้ถั่วก็แพ้ ถ้าสมมุติว่าแพ้นมวัว แพ้นมถั่ว นมถั่วก็กินไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าแพ้นมวัว นมถั่วไม่แพ้ก็สามารถกินนมถั่วได้นะคะ แต่ต้องมาดูเพราะว่าบางคนแพ้นมวัว แล้วจะแพ้นมถั่วข้ามมาอีกสายหนึ่งได้ อันนี้หมอจะเป็นคนรู้ว่าลูกฉันแพ้หรือเปล่าโอเคไหมหรือถ้าสมมติว่าขอบคุณค่ะคุณแม่ต้นมินิหรือหรืออะไร หรือถ้าสมมุติว่า เอ่อนมข้าวก็ได้ คุณแม่อ้อมขอบคุณค่ะ นมข้าวสามารถกินได้ นมงาสามารถกินได้ เออถ้าถ้าสมมติว่าลูกแพ้นมนมแอลมอนด์สามารถให้ลูกกินได้ ดังนั้นถ้าสมมติว่าลูกแพ้นมแพ้นมวัว ถ้าไม่แพ้นมถั่วกินนมถั่วได้ และกินนมข้าวได้ กินนมงาได้ กินนมแอลมอนด์ได้ เป็นรสจืด โอเคไหมคะ ตอบให้แล้วเนาะ